โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Blox Fruits นั่นเองนะครับผมไม่ได้เจอกันนานเนาะเป็นอาทิตย์เลยนะครับเพราะคือยุ่งติดงานนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมารีวิวนะครับผมสำหรับข่าวที่หลุดออกมาอีกแล้วนะครับหลุด spoil มาอีกแล้วนะครับสำหรับเรื่องของผลมังกรหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับก็จะเป็นเอฟเฟกต์ skill หรือว่าจะเป็นอาจจะเป็นอีเวนต์ใหม่อาจจะเป็นอะไรต่างๆบลาๆว่ากันไปนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยที่ดูภาพแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวพี่ขอปิดเสียงก่อนแล้วกันนะครับเผื่อเสียงมันดังเนาะมาก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพี่ขอสุ่มผลปีศาจกันก่อนเนาะก่อนเปิดคลิปนะครับใครที่มีสูตรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับมาเรามาดูซิว่าพี่เนี่ยวันนี้ถ่ายคลิปเนี่ยจะดวงดีหรือเปล่านะเพราะว่าถ่ายคลิปดวงไม่ค่อยดีเลยดูซิว่ากดซื้อแล้วจะเป็นยังไงนะครับปุ๊บโอ้โหเรียบร้อยพี่บอกแล้วนะครับเวลาถ่ายคลิปเนี่ยโอ้โหดวงโคตรก่ำนะได้แต่ผลกากากกังๆนะครับแต่ว่าพอไม่ถ่ายคลิปเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าโคตรดวงดีนะครับดวงโคตรดีบอกเลยนะครับเดี๋ยวพี่ขอวางไว้ตรงนี้เลยแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวพามาดูทางด้านของผลปีศาจนะครับที่เปิดขายกันบ้างนะครับโอ้โหแดงเถือกเลยอ่ะมีผลช้างนะครับตอนนี้นะครับมีผลช้างนะเหลือชั่วโมงครึ่งนะผลช้างสองล้านเจ็ดเบลีนะครับแล้วก็มีอะไรอีกโอ้โหโอ้โหโอ้โหแทบไม่มีเลยนะ <laughs> มีแต่ผลแบบหลักหมื่นหลักแสนเนาะนี่ครับแล้วก็ผลหลักล้านอยู่ผลเดียวโอเคไม่เป็นไรนะครับก็ประมาณนี้แล้วก็สำหรับผลมังกรเนี่ยเดี๋ยวให้ดูผลมังกรนะผลมังกรก็คือเหมือนเดิมนะครับขึ้น e p o g e t เหมือนเดิมก็คือปรับปรุงแก้ไขอยู่นั่นเองนะครับอยู่ตรงไหนเอ่ยอ่ะอยู่ตรงนี้นี่ครับคือไม่สามารถกดกิฟต์ได้นะครับไม่สามารถกดใช้ได้นั่นเองนะครับก็เอ้ยสามารถกดใช้ได้ถ้าใครมีผลถาวรหรือว่าใครที่มีผลในกล่องนะครับก็สามารถนะครับก็สามารถกดกินแล้วก็จะใช้ผลมังกรแบบพี่ได้เลยนะครับก็คือเหมือนพี่เนี่ยมีผลมังกรอยู่ใช่ไหมพี่กินปุ๊บนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมเราก็สามารถเล่นได้นั่นเองนะครับส่วนใครที่ยังไม่มีผลมังกรมาตามพี่มาดูเดี๋ยวพี่จะพาไปดูผลมังกรใครที่อยากได้นะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่พาเข้ามาในส่วนเว็บเลสช็อปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับใครที่สนใจไก่ตันมีทุกแบบมีทุกสไตล์ตึงๆแล้วก็ราคาถูกได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับตอนนี้เขาอัปเดตไก่ตันศูนย์บาทอ่าไก่ตันศูนย์บาทนะครับบอกวันเวลาเป็นที่เรียบร้อยเวลานี่สุ่มนะแต่ว่าวันเนี่ยบอกแล้วนะครับศูนย์บาทลงทุกวันศุกร์นะครับแล้วก็หนึ่งบาทลงทุกวันย้ำว่าลงทุกวันจัดให้แฟนคลับตึงๆเลยนะ นะครับในส่วนนี้นะครับสำหรับเว็บเลสช็อปแล้วก็จะมีไก่ตันเก้าบาทถูกที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะครับจาก แปดพัน เก้าพัน ไอ ดี เนี่ยดูดิเหลืออยู่ สองพัน โอ้โหโคตรโคตรตึงนะครับเว็บนี้นะครับแล้วก็หกหมัดสิบสี่บาทเท่านั้นโอ้โหถูกไปไหนแล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดเนี่ยเป็นหนึ่งแถมหนึ่งนะซื้อหนึ่งครั้งได้ไปสองรหัสครับหนึ่งแถมหนึ่งตึงๆนะครับแล้วก็จะมีหกอ่า หกถึงเจ็ดหมัดแล้วก็เผา วี สี่ tier หนึ่ง tier สิบการันตีดาบสมอถูกๆก็มีดาบคู่โอเด้งก็มีส่วนผลมังกรเนี่ยให้เรากดไปที่ตรงนี้ไก่ตันราคาถูกแล้วก็เลื่อนลงมามันจะอยู่ด้านล่างนะนะสำหรับไก่ตันผลมังกรจะอยู่ด้านล่างเลยนะครับนี่ครับมีผลมังกรในตัวพร้อม rework หรือว่าจะเป็นผลมังกรในกล่องนะครับนี่ครับมีครบเต็มระบบเลยใครอยากได้นะครับก่อนที่จะ rework เนี่ยหาผลมังกรไว้ได้แล้วนะครับก็คือในเว็บนี้เลยนะปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจไก่ตันนะครับใน TikTok ก็มีเหมือนกันนะครับบอกเลยว่าราคาโคตรถูกพร้อมกับส่งฟรีด้วยอย่าลืมเก็บคูปองกันด้วยนะครับลิงก์ช่อง TikTok นะครับเลสช็อปพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้ตัดมาที่ช่อง Twitter ลิปอินดาเหมือนเดิมนะครับอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับผมก็คือเขา repost นะครับ repost เมื่อ สิบสอง ชั่วโมงที่แล้วจากช่อง Twitter ที่ชื่อว่าชาร์ปนะครับอ่านถูกปะวะนี่ครับอ่ะเดี๋ยวพี่จะอ่ะกดกลับก่อนแล้วกันนะครับอ่านถูกไม่ถูกก็เอานี่เลยให้ Google ช่วยไปเลยแล้วกันนี่ปึ๊บอ่ะชาร์ปนี่นี่ไงอ่ะทำไมไม่แปลให้วะ <laughs> โอเคช่างมาเถอะไม่ต้องไปสนใจนะครับเราไปสนใจภาพนี้กันดีกว่านะครับอ่ะเขาโพสต์ว่าอะไรนะครับเขาบอกว่า สี่ เค อะไรสักอย่างอ่ะแปลภาษามาเลยแล้วกันนะครับนี่ครับ
ถ่ายอีคลิป สี่ เค ได้
นี่เขาบอกว่าถ่ายอีคลิป สี่ เค ได้นะครับเรามาดูภาพกันชัดกันดีกว่านะครับมันคืออะไรกันแน่นะครับภาพนี้มันคืออะไรกันแน่ก็จะมีเอฟเฟกต์เป็นวงแหวนด้านบนแบบนี้นะครับโอ้โหเฮ้ยมันเป็นเอฟเฟกต์ผลมังกรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าภาพข้างล่างเนี่ยเห็นเห็นอะไรไหมเนี่ยเห็นอะไรไหมเนี่ยเหมือนหัวมังกรเลยนะเหมือนหัวมังกรเลยนะคุ้นๆนะนะครับคุ้นๆนะครับผมเนี่ยครับแต่ว่าจะเป็นมังกรแบบน่าจะแบบเดิมแต่ว่ายังไม่ยังไม่เปลี่ยนรูปใหม่ประมาณนั้นแต่ว่าเอฟเฟกต์เนี่ยมันแปลกๆครับเอฟเฟกต์ด้านบนตรงนี้นะครับเป็นวงแหวนแบบเนี้ยมันแปลกๆใครคิดว่าเป็นอะไรเนี่ยนะครับเอฟเฟกต์ของอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับมันจะมีเหมือนสีอะไรสีสีรุ้งหรือเปล่าวะด้านหลังเห็นไหมตรงเนี้ยด้านหลังแบบเนี้ยแล้วก็มีวงแหวนแบบนี้นะครับเฮ้ยนะครับส่วนช่องกิจเกมมิ่งเนี่ยก็มาคอมเมนต์เหมือนกันเมื่อสองชั่วโมงที่แล้วนะครับเขาก็บอกว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็เพิ่งมา <laughs> หยอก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 นะครับแล้วก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับในคอมเมนต์เห็นไหมนะครับก็มีแต่แล้วก็มีภาพนี้ที่น่าสนใจนะครับนี่ครับก็คือรวมรูปภาพนะครับรวมรูปภาพของผลมังกรนะนะครับตั้งแต่แรกเลยดูดิโอ้โห แต่ว่าเหมือนจะขาดไปไปรูปหนึ่งหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ไล่ดูรูปก่อนนะ เอ่อน่าจะครบแหละน่าจะครบแหละนี่ครับโอ้โห ตั้งแต่รูปเนี้ยนะครับสำหรับผลมังกรนะครับผมเนี่ยมาเรื่อยๆยังไม่อัปเดตสักทีนะครับผมตั้งแต่ เอ่ออีเวนต์วาเลนไทน์นะครับที่แอดมินหายไปนี่โอ้โหหายไปยาวเลยนะครับบอกเลยว่าหายไปยาวก็ประมาณนี้นะสำหรับรูปที่หลุดออกมานะครับที่ทางเอ่อแอดมินลิฟอินดาเนี่ยเขาได้รี repost นะครับ repost ของ Twitter Sharp นะครับมาทางด้านของตรงนี้นะครับก็จะเป็นภาพนี้เลยมีเอฟเฟกต์ด้านบน แล้วก็มีรูปผลมังกรด้านล่างนะครับพี่เดาว่าเป็นผลมังกรนะใครเดาว่าเป็นผลอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเห็นหัวแบบเนี้ยพี่ว่าผลมังกรแหละเนี่ยเดี๋ยวพี่จะเข้าไปดูในเกมให้ดูนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหม สองสองเขาเรียกว่าสองอะไรอะ สองสองหัวแบบเนี้ยเห็นไหมเนี่ย สองเขาเอาง่ายๆสองเขาขึ้นมาแบบนี้ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับที่หลุดออกมาใหม่เนาะนะครับในส่วน Twitter ก็จะประมาณนี้นะครับใครมีความคิดเห็นสามารถพูดคุยกันได้นะนะครับน้องๆคิดว่าเป็นเอฟเฟกต์อะไรเป็นผลอะไรเนี่ยนะครับอ่าใครมีข้อมูลมากกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้แล้วก็สำหรับใครที่สนใจไก่ตันนะครับลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยเว็บนี้ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยอดขายเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วก็ปลอดภัยที่สุด ในประเทศไทยนะครับและที่สำคัญนะครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับสมาชิกเยอะที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับน้องๆคนรู้จักกันดีนะสำหรับเว็บ Red Shop นะเพราะว่าเขาเปิดมานานถึงหนึ่งปีแล้วนะครับนี่เครดิตแน่นๆบอกเลยว่าเครดิตแน่นๆแล้วก็ซื้อจริงได้จริงรหัสตึงจริงนะครับบอกเลยครับโอเคประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับมารีวิว spoil สั้นๆนะครับสำหรับเรื่องผลมังกรที่หลุดออกมาจากทาง Twitter ลิฟอินดานั่นเองนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้เราตัวไปก่อนนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ